วันนี้ผมพาเพื่อนๆเดินทาง จากหัวลำโพงนะครับด้วยรถไฟนะครับ บอกเส้นทางการเดินทางมายังวัดสะแกนะครับ วัดสะแกวัดหลวงปู่ดู่นะครับที่จังหวัดอยุธยานะครับวันนี้เราเดินทางและก็บอกเส้นทางด้วยรถโดยสารนะครับ และก็จะพาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่ ที่มีอยู่ในวัดปัจจุบันนะครับและก็ ราคารุ่นที่ทันหลวงปู่นะครับ วันนี้เราเดินทางด้วยรถไฟนะครับและก็ มาต่อรถนะครับ วันนี้ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะครับ ติดตามและรับชม สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผม ตีตั๋วรถไฟแล้วนะครับจะเดินทางไปที่อยุธยานะครับทุกคน นี่ครับ รถไฟออกเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนะครับถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนะครับ จะเดินทางไปที่อยุธยานะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆ เดินทางด้วยรถไฟนะครับ ไป วัดสะแกนะครับวัดหลวงปู่ดู่นะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ นั่งรถไฟไปนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะไปต่อรถที่ไหนนะครับ ถ้าถามว่าเคยไปวัดสะแกหรือยัง เคยไปบ่อยนะครับแต่สมัยก่อนจะ ไปรถส่วนตัวนะครับ แต่วันนี้จะ พาเพื่อนๆเดินทางด้วยรถไฟนะครับนี่ครับ ใกล้จะออกแล้วนะครับ ใกล้จะออกแล้ว ราคาสิบห้าบาทเองนะครับ ถึงอยุธยาแต่ว่า ผมต้องไป ต่อรถที่โน่นครับไม่รู้จะ ต่อตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เหมือนว่าเดินทางเสี่ยงๆไปนะครับ ไม่รู้จะไปถึงวัดสะแก จะต้องเสียเงินประมาณไหนยังไงนะครับ เพื่อนๆก็รอลุ้นแล้วก็เดินทางไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาขึ้น นี่ครับทุกคน ผมต้องขึ้นตรงนี้นะครับปลายทางพิษณุโลกนะครับแต่ผมจะลงอยุธยาก่อนนะครับ สองศูนย์หนึ่งนะครับนี่ รถธรรมดานะครับออกเก้าโมงสามสิบโอ้ยใกล้แล้วเดี๋ยวไปก่อน มัวแต่โม้ครับเดี๋ยวรถไฟออกก่อนนะครับ นี่ขึ้นคันนี้เลย นี่ครับทุกคนกรุงเทพพิษณุโลกนะครับ แต่ผมจะลงอยุธยานะครับ ใครอยากเดินทางไป พิษณุโลกก็คันนี้เลยนะครับ แล้วแต่เรานะครับจะ เลือกนั่งตรงไหนนะครับ รถไฟก็จะออก เก้าโมงสามสิบ ถึงโน่น สิบเอ็ดโมงยี่สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ถึงโน่นจะตรงเวลานี้หรือเปล่านะครับ รถไฟออกแล้วนะครับ ออก เก้าโมงสามสิบสอง นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะถึงอยุธยากี่โมงนะครับ ถึงอยุธยาแล้วนะครับ สิบเอ็ดโมงกว่านะครับ ถือว่าเร็วอยู่นะครับ นี่ครับหลังจากเราลงจากรถไฟนะครับ ก็เดินทะลุมานะครับ ถ้าเพื่อนๆจะ ไปวัดไหนนะครับ เราก็สามารถ เหมารถได้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ เป็นรถสามล้อนะครับ หรือว่าจะไปเช่า รถมอเตอร์ไซค์เช่าจักรยานเหมือนฝรั่งอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ สถานีอยุธยานะครับ นี่ครับมาถึงแล้วนะครับ วัดหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยนะครับ วัดสแกนะครับ นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาจาก สถานีรถไฟนะครับ ก็แปดสิบบาทครับทุกคน ก็จะมีรถ สองแถวเหมือนกันนะครับ แต่เขาบอกว่ารอนานนะครับ เป็นรถคล้ายๆรถบัสนะครับ ไม่ใช่สองแถวนะครับ มีผ่านนะครับ ผ่านหน้าวัดนะครับ แต่ก็จะรอนานนะครับสำหรับเพื่อนๆอยากใช้เวลา หรือว่าขี้เกียจรอนะครับ ก็ นั่งวินจาก สถานีรถไฟนะครับ ก็แปดสิบบาทนะครับ มาถึงวัดแล้วนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ วัดสแกนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับ นั่งรถไฟแล้วก็มาต่อ รถ มอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับคนก็มากราบขอพรหลวงปู่ดูกันเยอะเลยนะครับ พาเข้าไปชมวัตถุมงคลครับ
ตามตำราไม่รู้พวกเซียนเขาไปตั้ง้มาว่าเขาก็พิมพ์กันมาอย่างเงี้ย
โอ นี่ครับรูปเหมือนหลวงปู่ศรี
แต่ผมดูในนี่
นี้พันห้าครับ
ดูใน
รูปเหมือนหลวงปู่ดูนี้สองพันห้านะครับขนาดห้านิ้วนะครับ
ประวัติท่านเนี่ยท่าน สอเสือสระอี ท่านชนอายุแปดสิบเก้าสิบอ่ะ
นี่หนึ่งพันนะครับ
รุ่นนั้นรุ่นไหนที่เรียก
เหมือนกันกับในตู้
ห้อยหน้ารถนี่ห้าสิบนะครับ
เหมือน เหมือนอยู่ในตู้ทั้งนั้นนะครับ
สติกเกอร์แผ่นละสามสิบบาท
จะได้ดู
อันเดียวกันในตู้ครับ แล้วตอนหลังมาที่เขานี่เป็นเป็น
แหวนเบอร์ปีหกสามนะครับ
ในเฟซบุ๊กอะไรเนี่ยเป็นสีหะ
พันหกนะครับ
ตอนพี่นี่รุ่นไหน
อันนี้ เรียกผม เอ่ออาร์ม
อืม
ออกหลวงปู่ทำให้วัดโคกมะยม
เป็นแหวนปีหกสามนะครับ
ไปบูรณะโบสถ์วัดโคกมะยมกัน
ก็จะมีไซส์ห้าสิบเก้า หกสิบเอ็ดหกสิบสาม
ตั้งแต่ปีสามสามสอง
หกสิบห้านะครับพัน
ปีสองพันยี่สิบแปด
อ๋อยี่สิบแปด
หกนะครับ
ครับ
ด้านหลังเป็นอะไรเป็นยันหรือเป็น
เป็นยันครับ
โอ้รูปหล่อสวยมากนะครับรูปหล่อนี่
โคกมะยม
ยันสี่เหลี่ยม
อยู่ที่ไหนครับ
รูปหล่อนี้หนึ่งพันนะครับ
ตรง ตำบลคันหามออกไปทางจะไปโรจนะ
นี่ครับรูปของหลวงปู่นี่ครับภาพละร้อยนะครับทุกคนภาพละร้อย
ในนางสมัคร
สวยมากนะครับ
มีรูปมีรูปปั้นหลวงปู่
เมตตา
นี่ก็เป็น
โยมศึกษาเปิด Google ศึกษาเอาดีกว่าแล้วมันมีหนังสือไง
เป็นรุ่นทันหลวงปู่นะครับ
ลองเอาไปอ่านดูมันจะมีหนังสืออยู่ ไอแผ่นพับมันนี่มันก็คือบทอัน้นี้เฉยๆให้เราสวดสวดมนต์เฉยๆแต่ถ้าอยากได้หนังสือ
โอ สี่หมื่นห้าหมื่นนะครับ นี่ครับ
หนังสือไปศึกษา
นี่หมื่นแปดนะครับ สองหมื่นห้านะครับนี่คือรุ่นที่ทันหลวงปู่
สามร้อย
นี่ครับ ตรงนี้คือทันหลวงปู่ใช่ไหมครับ
ทันครับ
โอ้นี่ทันนะครับนี่
วางเลย
สวยมากนะครับ นี่ครับ ปีสองแปด
โอ้โห
สองหมื่น
ไม่ปวดไม่เห็นเลยเนี่ย
สองหมื่นสามนะครับ แล้วก็
คนละ คนละคนละ
ปีสองหกสองหมื่นสี่
ไอ้เนี่ยริเวอร์
เขาเรียกว่า
ปีสองแปดสองหมื่นสามนะครับ
สายตาเด็กน้อย สายตาสั้น
ปีสามหนึ่งก็สองหมื่นสามนะครับ
อันเนี้ยพอ
ปีสองแปดสามหมื่นเจ็ด ปีสองเก้าหมื่นสามนะครับเนี่ยราคาตามนี้นะครับ
พี่เอาไว้ในกล่องไอ้ข้างหลังนู่นดีกว่า
นี่ครับ
เดี๋ยวจะไปหยิบนั่งทำก็แตก
ก็มีปีสามหนึ่งปีสองหก ราคาก็
คนเดียวกันหรือเปล่า
หลักหมื่นนะครับ
โน่นในกล่องนั่นในกล่องไอ้กรรไกรอะไรนั่นน่ะ นี่ก็
ใคร มีกำลังก็มาเช่าได้นะครับถ้าท่านหลวงปู่ก็ราคาประมาณนี้นะครับ
เจ้าอาวาสก็ถามผมอยู่ บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาติดต่อมาเดี๋ยว
ไม่ได้
นี่ครับพระพรหมนะครับที่ฐานหลวงปู่ก็มีสี่หมื่นห้าหมื่นนะครับนี่
ไอ้เด็กร้องอ่ะ เขาเขาตั้งแต่เย็นเขาร้องว่า บอกให้เขามาอยู่ไหนขอให้ท่านรู้อยู่ตรงไหนมี
ส่วนเหรียญก็มีตั้งแต่ปีสองแปดสองหกราคาราคาก็นี่แหละครับ
ชี้อย่างเพศผู้ใหญ่
หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่น
ก็ไอ้นี่เขาเขาว่าพูดได้ก็อย่างนายกยศกับนายกป๊อกก็คุยกันที่มึงเอาคนของมึงลงมา
นี่ครับเหรียญสองร้อย
ซื้อน้ำมันมาคนละยี่สิบกันยี่สิบลิตร
สามร้อยสี่ร้อยนะครับ
เท่าเท่ากัน
ปีหกศูนย์ก็ห้าร้อยนะครับ นี่เหรียญรุ่นใหม่นะครับ
เออไม่ไม่
ย้อนยุคก็
ได้ ไอ้ฝั่งไหนไม่ขยับปีหน้าไอ้คราวสมัยสมัยหน้ามึงก็ไม่ต้องเลือกมัน
สองร้อยนะครับ นี่ครับ ปีหกสามก็สองร้อยนะครับแล้วก็มีปีหกสี่
เปิดกระจก เปิดประตูกระจกไปเนี่ยเห็นไฟตรงกระบาลไหม
สองร้อยนะครับ
เออนั่นแหละแล้วก็รูปปั้นหลวงปู่อยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวจะกราบ
องค์ไหนครับ
นี่ก็
ท่านก็กราบตรงนี้ หรือแถวนั้นก็มีพานพานวางดอกไม้อยู่
ปีหกห้านะครับก็สามร้อยนะครับ
แต่ไม่งั้นก็พระตรงนี้ก็ได้รูปหลวงปู่เนี่ยยืนอยู่เนี่ย
มีรูปหล่อพร้อมกรอบนะครับห้าร้อยนะครับ นี่สามร้อยก็มีนะครับ
อันนี้ แล้วผมเชื่ออย่างเดียวไอ้แผลผักเนี่ย
นี่ปีหกหกหนึ่งร้อยนะครับ
นะ วันนั้นไอ้แดงมาขี่อยู่หน้าบ้านผมนะ
นี่ครับปีหกสองก็ร้อยห้าสิบแล้วก็มีหนึ่งร้อยนะครับ
แต่แรกมันยังไม่เต็มคอ มันขี่โหเหม็นที่หายเลย
ราคาก็ประมาณนี้นะครับ
ซื้อเลยยา
เป็นเหรียญย้อนยุคก็สองร้อยสามร้อยนะครับ
ลุกพอเย็น ลุกขึ้นไอ้แผลผักอ่ะ
แต่ถ้าทันหลวงปู่นี่
ขยายออกไปเต็มคอเลย
หลักหมื่นทั้งนั้นนะครับ หลักหมื่นนะครับ
มันมันเหมือนมันกลัวตายไงก็ไม่รู้
นี่หลวงปู่ศรีปี
ขยายแผลได้
สี่ศูนย์นะครับ องค์ละหนึ่งร้อยนะครับ
เฮ้ยแต่มันเหมือนกับ
นี่ นี่ก็เจ็ดร้อยนะครับ พวกแหวนปีสี่ศูนย์ก็วงละห้าร้อยนะครับ นี่ก็คือ วัตถุมงคล ที่มีอยู่ในวัดสแก ในปัจจุบันนะครับ
เสร็จแล้วพอ
ก็มีทั้งเหรียญย้อนยุคนะครับ ราคาก็มี สามร้อย สองร้อย
พอเลยเลยเลยวัดหลวงตาไปไปถึงวัดปากเอวัดสุจิตารามเจอไทยโยธยาไทยโยธยาด่าอีก
นี่ครับทุกคนวันนี้ไหนๆผมก็ได้มา วัดสแกแล้วนะครับ ผมก็ได้เช่าวัตถุมงคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สองเหรียญนะครับ เดี๋ยวใครอยากแบ่งปัน เดี๋ยวผมจะลงชุมชนนะครับทุกคน วันนี้ก็ถือว่าเราได้พาทุกคนนั่งรถไฟนะครับ แล้วก็มาต่อมอเตอร์ไซค์มายังวัดสแกนะครับ นี่ก็เป็น รูปหลวงปู่ดูนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ใครจะเดินตามเส้นทางผมก็มาได้นะครับ นั่งรถไฟแล้วก็มาลง ที่สถานีรถไฟก็นั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามาต่อนะครับ แปดสิบบาทนะครับ วันนี้สวัสดีครับ